เข้ามาแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า นะคะ ตัว เอช อี วี รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ได้ตัวพรีเมียมค่ะคุณพี่ สวยๆ เดิมๆนะคะ บอกเลยฟังก์ชันครบๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าสวยๆนะคะ คันนี้เรดาร์ด้านหน้ามีให้ล้อเป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ดีไซน์สวยน่าใช้งาน คันนี้นะคะ อุปกรณ์ครบครันภายในสวยน่าใช้จริงๆ คันนี้กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงแล้วเกือบ ห้าแสน บาท ด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบครันค่ะ คุณลูกค้าค่ะในส่วนของไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีได้รถปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Camry คันนี้นะคะ ได้ตัว สองจุดห้า เอช อี วี ตัวพรีเมียมค่ะโฉม Minor Change แล้วเรียบร้อยสนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะ คุณลูกค้าที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งพาพี่ๆนะคะมาอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งพาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่ค่ะ สดๆร้อนๆค่ะกับ Toyota Camry นะคะคันนี้ได้เครื่อง สองจุดห้า เอช อี วี นะคะตัวพรีเมียมรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะบอกเลยคันนี้เข้าใหม่สดๆร้อนๆสีสวยน่าใช้งานแบบนี้ฟังก์ชันภายในครบครันแล้วเรียบร้อยสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะคุณพี่คะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะรุ้งจะได้มีกำลังใจนะคะมารีวิวรถให้แก่พี่ๆสำหรับรุ่นนี้นะคะได้ตัว เอช อี วี ค่ะ คุณลูกค้าคะเป็นตัวไฮบริดเรียบร้อยแล้วดีไซน์สวยน่าใช้งานจริงๆนะคะสันเหลี่ยมคมโครงสร้างโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะคุณลูกค้าน็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างเดิมๆนะคะเน้นทุกคลิปเลยคุณพี่ว่ารถที่เพชรยนต์รับประกันจริงๆค่ะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ได้รถปียี่สิบสองไปเลยรถหรูสไตล์ผู้บริหารเนี่ยคะราคาดีนะบอกได้เลยในตลาดเนี่ยคะคุณพี่หาในราคานี้ไม่ได้ที่เพชรยนต์หาราคาให้แล้วเกือบ ห้าแสน บาทค่ะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยค่ะคุณลูกค้าคะฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับเรทนี้นะคะคุณพี่ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดหมื่นแปด หมื่น ใครที่สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้าได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะว่าคันนี้สวยงามจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายนอกภายในนะใครที่สนใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะสนใจจริงๆทักมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยมีคันเดียวเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้นะคะคันนี้นะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์ราคาตั้งขายเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้าขาฟรีดาวน์ได้นะคะสนใจรีบติดต่อหายไปจากป้ายแดงแล้วเรียบร้อยนะราคาในตลาดนะถ้าเปิดในเว็บดูเนี่ยนะคะล้านอัพทุกที่เลยนะคะถ้าใครสนใจรุ่นนี้รีบเลยค่ะคุณลูกค้ามีคันเดียวสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของไฟหน้านะคะนี่ให้ชมนิดนึงไฟหน้านะคะคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแจ๋วๆเลยค่ะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะสำหรับคันนี้มีในส่วนของไฟ daytime มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านะในส่วนของนะคะด้านหน้านะโลโก้โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็ เกี่ยวกับเรดาร์นะคะ paddle shift เรียบร้อยทุกอย่างครบถ้วนนะคะคันนี้ก็จะเป็นเรดาร์กะการชนเรียบร้อยนะคะดีไซน์สวยๆน่าใช้งานแบบนี้ค่ะมาพร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้ถึงสี่จุดด้วยกันค่ะคุณลูกค้านะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ก็มีมาให้อุปกรณ์ครบถ้วนนะคะแคมรี่รุ่นนี้เป็นสีแบบที่ไม่ใช่สีบรอนซ์แบบโฉมเก่าแบบนี้นะนี่อันนี้จะเป็นสีบรอนซ์แบบโฉมเก่านะคะถ้าโฉมใหม่สีบรอนซ์จะเป็นสวยๆแบบนี้มีความเหลือบอมน้ำตาลนะดูพรีเมียมดูแพงสุดๆค่ะคุณลูกค้าสำหรับโป่งซุ้มล้อนะคะคันนี้แนบสนิทติดกันนะคะมาพร้อมในส่วนของนี้เลย นะคะล้อนะคะคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะเป็นล้ออลลอยสี two-tone นะคะคุณลูกค้าขาคันนี้ดิสเบรกความปลอดภัยเป็นเลิศอยู่แล้วได้ระบบ เอช อี วี Hybrid นะคะคุณลูกค้าประหยัดน้ำมันมากๆคันนี้อัตราการประหยัดน้ำมันค่ะคุณลูกค้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า โลลิตรเลยนะคะคันนี้กระจกเดิมแท้โรงงานเนี่ยนะคะเซลล์รุ้งดูให้แล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าขารับรถที่เพชรยนต์ไปไม่ต้องห่วงเลยรถไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้ค่ะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะสนใจเข้ามาหาเซลล์รุ้งได้เลยที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะมาดูต่อค่ะนี่เลย นะสำหรับกระจกในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยนะคะก็ได้กระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของมือจับนะคะ เป็นโครเมียมนะมีความหรูหรา luxury สุดๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะตัดกับตัวรถได้ดีเลยนะภายในนะคะคันนี้อุปกรณ์ครบครันจริงๆนะคะกว้างๆแบบนี้นะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับภายในเป็น black tone สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าในส่วนของนะคะคันนี้ได้ในส่วนของคอนโซลหน้าแบบกว้างๆนะคะมีพร้อมไฟ ambient light ด้านล่างให้เห็นชัดๆแบบนี้นะคะดีไซน์ลายไม้สวยๆค่ะคุณพี่ๆคล้ายๆลายไม้โอ๊กเลยนะแต่ว่าสีสวยกว่าเดิมนะคะในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะหนังนะคะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะแน่นๆตึงๆไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกนะคะในส่วนของโครงสร้างขออนุญาตพาพี่ๆมาชมเสาบีก่อน นะคะโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างเดิมๆนะคะแผ่นเพจเห็นชัดเจนนะคะเดิมโรงงานแน่นอนนะคะคุณลูกค้านะคันนี้ซีลนะคะด้านข้างรถเนี่ยยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะคุณลูกค้าใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของเสา A ค่ะโครงสร้างนะก็เดิมโรงงานค่ะคุณลูกค้าค่ะนะสีแท้สีเดิมค่ะใครที่ถูกใจรุ่นนี้รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะจองวันนี้แถมไปเลยค่ะในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นะคะสองปีหรือ สองหมื่น โลเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้มีช่องเก็บของเล็กๆให้นะคะช่องเก็บขวดน้ำคันนี้มีให้ครบคันเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของตะเข็บเม็ดอาร์คนะนี่ให้ชมใกล้ๆ นะคะคันนี้เห็นชัดๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของเอ่อน็อตนะคะไม่มีรอยประแจแม่แรงขันไขเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับรุ่นนี้นะ มาชมกันต่อค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับด้านหลังค่ะคันนี้นะคะ ก็บอกได้เลย headroom นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะ ด้านหลังมีในส่วนของกระจกนะเอ่อที่มีในส่วนของที่เขาเรียกว่าเป็นม่านนะคะ ด้านข้างเป็นระบบ manual ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะ ม่านด้านหลังก็มีมาให้เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังตึงๆน่าใช้งานแบบนี้นะคะ ถ้ารุ่นพรีเมียมรุ่นนี้นะคะ เอช อี วี Premium รุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีในส่วนของแผงควบคุมนะคะเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังนะคะ คุณลูกค้านะในส่วนของแอร์หลังนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ด้านหลังคันนี้มีให้อุปกรณ์ครบถ้วนนะคะ คุณลูกค้าที่พักเท้าคันนี้กว้างๆเลยนะคะ มาพร้อมในส่วนของช่องเก็บของแก้วน้ำมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พามาชมกันต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะคันนี้ นะคะด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะ ได้ในส่วนของโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะ กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยพร้อมเรดาร์นะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ คันนี้ความปลอดภัยเป็นเรื่องจริง ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ Light Guiding นะดวงแดงๆโตๆเลยนะคะ ใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าว แจ้งอีกทีคันนี้รถเข้าใหม่นะคะ คุณลูกค้าขานะยังไม่ได้รับการปรับสภาพเลยนะคะ ใหม่ๆสดๆนะคะสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้นะก็จะมีในส่วนของชุดซ่อมยางอะไหล่แม่แรงฉุกเฉินนะคะคุณลูกค้าขามีให้ครบถ้วนนะคะ มีให้แล้วเรียบร้อยยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แล้วก็ซีลเดิมนะคะ ซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีครีมไข่นะคะ คุณลูกค้าขาแบบนี้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ คุณพี่ขาเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ สีสีแท้สีเดิมนะคะ ไฟเดิมแท้โรงงานไทยโคอิโตะนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขนะ ด้านในนะคะเงามันๆเนาะเป็นผิวแบบ เป็นผิวแบบเงาไม่เงานะคะ คุณลูกค้าเป็นผิวด้านๆส่วนด้านนอกผิวผิวจะเป็นผิวเงาๆนะ สีสีแท้สีเดิมแน่นอนนะคะ คุณพี่ขารับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจนจมน้ำนะคะ ไม่มีกับสีกอไม้นะและไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอน เดี๋ยวเซลรุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะคะว่าภายในฝั่งคนขับคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะขอพาพี่ๆลองสตาร์ทรถกันด้วยนะคะ ขอเริ่มจากปุ่มฝั่งคนขับก่อนนะคะมาเริ่มจากปุ่ม Traction Control ค่ะนี่เลย นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ รถยังไม่ได้มีการทำความสะอาดนะคะ เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะสำหรับในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะได้ในส่วนของกระจกออโต้สี่บานเรียบร้อยนะคะที่เปิดปิดกระจกมองข้างไฟฟ้ามีให้ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีให้นะคะที่เซตระบบการนั่งคันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยครบครันค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็มีในส่วนของปุ่ม Push Start นะคะ คุณลูกค้าขาอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะพี่ๆนี่เลย นี่นะคะลองสตาร์ทรถให้พี่ๆดูแบบนี้นะคะใหม่ๆสดๆแบบนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะรีบกดติดตามนะคะรีบทักแชทกันเข้ามานะคะมีคันเดียวเท่านั้นนะคะสวยๆแบบนี้พรีเมียมแบบนี้นะคะไปดูที่อื่นเนี่ยบอกได้เลยนะคุณพี่ล้านกว่านะคะที่เพชรยนต์ขายให้ในราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษสุดเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะลูกค้าสนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า พามาชมกันต่อค่ะสำหรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะหน้าจอเรือนไมล์ค่ะคุณลูกค้าขาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะไม่มีกลับไมล์กอไมล์รับประกันเลยค่ะคุณลูกค้าทุกอย่างระบุอยู่ในสัญญาซื้อขายทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะคุณลูกค้าขาหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะในส่วนของฝั่งปุ่ม paddle ต่างๆนะคะก็มีในส่วนของการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะเอ่อเรดาร์ด้านหน้านะคะการกะระยะการชนค่ะคุณลูกค้า Paddle Shift นะคะด้านหลังมีให้เราเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนเครื่องเสียงนะคะขึ้นเสียงวิทยุนะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรมีให้ครบถ้วนนะคะในส่วนของฝั่งซ้ายมือค่ะก็จะมีในส่วนของนี่เลย นะคะการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะคุณลูกค้าสั่งการด้วยเสียงนะคะรับสายโทรศัพท์นะคะหรือจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนหน้าจอในส่วนของดิจิตอลนะคะคันนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยบอกเลยใหม่ๆสดๆแบบนี้นะคะใครที่ชื่นชอบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า ค่ะมาชมกันต่อนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของหน้าจอกันบ้างคอนโซลกลางนะคะคันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะคันนี้ก็รับรองในส่วนของระบบ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะคันนี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าคะสำหรับใครที่ชื่นชอบรถเดิมๆนะคะคุณภาพคลาสเกรด A โครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมบอกเลยคันนี้รุ้งแนะนำค่ะคุณลูกค้านะเลือกคันดีที่สุดแจ่มที่สุดมาให้แล้วเรียบร้อยดูคลิปนี้ตัดสินใจได้แน่นอนนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะก็อย่างที่แจ้งนะคะรับรองในส่วนของวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนาะนะคะคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้รับรอง Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะคันนี้เชื่อมต่อทุกอย่างเรียบร้อยทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะคุณลูกค้านะดีไซน์ใหม่เรียบร้อยนะคะสำหรับโฉม Minor Change รุ่นนี้นะคะในส่วนของกล้องถอยค่ะ นี่นะคะกล้องถอยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าพร้อมเรดาร์นะนะคะพร้อมเรดาร์ด้านข้างเซ็นเซอร์นะคะทำงานทุกจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้เดิมแท้โรงงานใครที่ถูกใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ส สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะ พามาชมกันต่อค่ะสำหรับในส่วนของแอร์ค่ะ คุณลูกค้าแอร์นะคะคันนี้ได้ในส่วนของแอร์อัตโนมัติแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าขานะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแยกอิสระซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ ระบบออโต้เนี่ยคือการสตาร์ทรถปุ๊บแอร์ทำงานปั๊บนะคะ คุณลูกค้าเพิ่มอุณหภูมิได้ปกติเลย เพิ่มแรงลมนะคะได้ปกติเลยค่ะ คุณลูกค้านะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางด้านล่างนะคะจะมีในส่วนของเออเขาเรียกว่าเป็น แท่นชาร์จนะคะ wireless charger นะคะมีมาให้เราเรียบร้อย หนึ่ง จุดนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ เป็นแถวตรงสวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของโหมดสปอร์ตให้นะคะ normal มีให้ Econ Mode มีให้นะคะ อี วี มีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Auto Brake Hold มีให้นะคะ เบรกมือได้เบรกมือระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำมีให้ถึง สอง ช่องด้วยกันค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะมีในส่วนของเอ่อกล้องมองหลังขออภัยค่ะ กระจกมองหลังนะคะที่ปรับแสงออโต้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะมีในส่วนของซันรูฟนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเปิดปิดออโต้ได้นะคะสำหรับคันนี้สำหรับใครที่สนใจค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ คุณลูกค้าเครื่อง สองจุดห้า ตัว เอช อี วี ค่ะ คันนี้ได้ตัวพรีเมียมโฉม Minor Change นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นใครที่สนใจ ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลย ชมกันต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดูแบบนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ โครงสร้างตัวรถนะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะ ในส่วนของน็อตเนี่ยเดิมแท้โรงงานนะคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คซุ้มโช้คเดิมโรงงานค่ะ คุณลูกค้า โครงสร้างตัวรถบอกได้เลยค่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะไม่มีรอยประแจขันไขนะคานด้านหน้าเดิมแท้โรงงานค่ะนะแล้วก็ในส่วนของไฟไฟแท้ไฟเดิมนะคะ คุณลูกค้าไทยโคอิโตะนะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้รับรองได้เลยค่ะ คุณลูกค้าได้ไปไม่มีเสียใจแน่นอนนะคะ ที่นี่เราเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Champ of the Year หรือ Top Performance คุณภาพรถเราได้ ห้า ดาวเกรด A ทุกคันนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ของเหลวไม่มีรั่วซึมรั่วไหลนะคะ ในส่วนของระบบไฮบริดแล้วก็ระบบแบตนะคะแยกชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าค่ะในส่วนของ Mark คิว ซี เดิมโรงงานนะคะนี่นะ คิว ซี เดิมโรงงาน mark เดิมโรงงานเห็นชัดๆแบบนี้นะคะ ซุ้มโช้คเดิมแท้โรงงานนะคะ แปด อาร์ แปด แอล นะคะ เห็นครบถ้วนแบบนี้นะคะ บอกได้เลยคันนี้นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ กับ Toyota Camry ค่ะ คันนี้ได้เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว เอช อี วี นะคะ รถปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวพรีเมียมนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ คุณลูกค้าขาเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันค่ะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ